ครับ เจอช่องผมเหมือนเดิมครับ วันนี้ดูเชฟมอสฝนโซ่ครับ มอสบี้เขานะครับ เฮ้ย โซ่แต่งครับเนี่ย โซ่เลื่อยครับ โซ่ผ่า โซ่ผ่านะครับ เขาจะหักหน่อทิ้งครับ นี่ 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 จะบ่มีหน่อ ฉายาไอ้มอสบี้ครับ มอสลิ้นครับ มอสลิ้น มอสบี้ นี่ครับ อันนี้โซ่แทงครับ เขาจะฝนตรงครับ เขาจะไม่ฝนตะแคงนะครับ เพราะเวลานี่มันจะเข้าดีกว่า ถ้าตะแคงนี่มันจะยังไงครับ เชฟมอส มันเป็นเพราะยังไงครับ
มันจะดึง
มันจะดึงใช่ไหมครับ เวลาตะแคงมันจะดึงใช่ไหมครับ ถ้าฝนตรงนี่จะไม่ค่อยดึงใช่ไหมครับ
มันบ่ดึงดิ
อ๋อ มันไม่ดึงแล้ว โอเค นี่แหละครับ เทคนิคครับ มันต้องมีเทคนิคนะครับ ทุกอย่างต้องมีอาจารย์ครับ ใครเป็นคนสอนเชฟมอสครับ มอสบี้ครับ
โอ้ หลายครูและประสบการณ์
ครูอย่างบ้างครับ ครูอย่างบ้างครับ ครูแป้สอนมาครับ
ครู
ครูนายสอนมาครับ แล้วเขายังบ่ตั้งใจเรียนเหมือนฝนโซ่นะครับ ทีแรกครับ ฮะ
บ่ชอบเฮียน
บ่ชอบเฮียนนะครับ แต่งไม้ได้ดีกว่าป่ะครับ โอ้ย ฮะ แต่งไม้ได้ดีกว่าป่ะครับ
บ่ชอบอีก
โอ้ ใจเขาชอบทางนี้เนี่ยนะ เนี่ยครับ คนนะครับ เลี้ยงได้แต่ตัวครับ หัวใจเลี้ยงบ่ได้ครับ นี่เขากับเมียสองลูกหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับ เมียคนแรกเขาไปทำงานอยู่ฮ่องกงเนาะ เมียคนแรกไปฮ่องกงปะ อ๋อ เจ๊ใหญ่ไปฮ่องกงครับ เมียคนที่สองอยู่บ้านครับ ดูแล เนี่ยครับ อาชีพทำไม้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไปพบปะสังสรรค์เจอใครก็ว่ากันไปครับ นะครับ นี่จะฝนทางด้านนะครับ เดี๋ยวกลับจอครับ เมียแรกนี่เข้าใจดีนะครับเนาะ บ่มีปัญหาครับ ที่ไปแอ่วฮ่องกงนะครับ เขาหัวชอบใจครับ เจ๊ใหญ่เขาเป็นคนใจสปอร์ตครับ ส่งตังค์ให้ลูกอย่างเดียวครับ ผัวจะเมียกี่คนก็ได้ครับ เนี่ยครับ คนทำไม้เขาไปเจอหั้นเจอนี่เขาก็เอาเลยครับ อย่างผมอาชีพไปทำโทรศัพท์นะครับ บ่ค่อยเจอใครอยู่ในป่า เลยบ่ค่อยเจ้าชู้ครับ
บุฟเฟ่ต์
ครับ ฝนไปครับ ฝนไป จะไปอู้นักครับ จะไปอู้นักครับ
ครับ บุฟเฟ่ต์
เออ
แม่นบ่ ไอ้บอล
ฝนครับ ฝน จะไปอู้ถึงเรื่องบุฟเฟ่ต์ครับ เดี๋ยวไปกินหมูกระทะมาครับ โซ่นี่เขาใจ๊เหมือนวะครับ ทนวะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ได้ไม้ประมาณกี่ยกครับ
โอ้
เส้นหนึ่งนี่ไม้ประมาณกี่ยกครับ
ไม่
10 ถึงวะครับ
เลย
ครับ 15 ยก โดยประมาณนะครับเนาะ เส้นกี่บาทครับเนี่ย
700 ปลาย
โอ้โห หาเงินได้หลักหมื่นหลักแสนครับ ถ้าเก็บตังค์ไว้นะครับ เดี๋ยวเมียสองเขาวันนี้มาซักผ้ามาครับ
เมียสองเมียหนึ่งนะ มีเมียเดียวนะ
ครับ คนเฮาว่าวันแน่นะครับ แล้วแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งกันบ่ได้ครับ เรื่องมีลูกมีเมียครับ นี่ครับ เทคนิคการฝนโซ่พอยาวๆ ครับ นี่ครับ เห็นไหม เขาจะหักหน่อทิ้งครับ นี่มา นี่ครับ รอยหักทิ้ง จะบ่มีหน่อครับ ถ้ามีหน่อแล้วมันแทงบ่ค่อยเข้าครับ แต่ต้องคนมีฝีมือนะครับ ในการแต่งหน่อเนี่ย ครับ เรียบร้อยครับ ตามระเบียบการครับ โอเคครับ ฝากติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ลงคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับ